ขายที่นาติดคลอง ที่ดินราคาถูกๆ สวัสดีครับ ผมพัฒนานะครับผมจากเพจที่ดินปราจีนบุรี แล้วก็ช่อง YouTube ที่ดินปราจีนบุรีนะครับ ครับวันนี้นะผมพาลูกค้ามาชมพื้นที่ ที่ดินเป็นพื้นที่นาติดคลองนะครับ แล้วก็พื้นที่เราขนานไปกับคลองเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับผมที่แปลงนี้ เดี๋ยวผมให้ลูกค้ารับชมภาพมุมสูงกันก่อนนะครับ เดี๋ยวมาชมพื้นที่กันอีกทีนะครับครับเชิญรับชมครับ
รับชมคลิปก่อนใคร ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ครับก็แปลงนี้นะผมที่ดินที่จะขายนะครับ ก็เป็นพื้นที่นาทั้งแปลงเลยนะครับ ด้านหน้าติดตรงนี้เป็นถนนนะครับ ตอนนี้ยังเป็นถนนลูกรังอยู่ แต่ว่าหลุดถนนคอนกรีตมา นิดเดียวนะครับผม หลุดถนนคอนกรีตมาแล้วก็ถึงที่เราเลยนะครับ ก็สุดคอนกรีตก็เป็นแปลงของเราเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้ติด ถนนลูกรังหน้ากว้างติดถนนนะครับ อยู่ราวๆน่าจะอยู่ราวๆประมาณสัก 40-50 เมตรนะครับผมนะครับ จากตรงนี้แล้วก็มาถึงมุมนี้เลยนะครับ มุมนี้คือ ฝั่งด้านขวามือหันหน้าเข้าที่นะครับ เขตเราก็จะอยู่ประมาณตรงนี้เลยนะครับผมที่ดินเราเป็นพื้นที่นาทั้งแปลงสังเกตง่ายๆนะผมก็ สังเกต พื้นที่นานะครับผม แล้วก็สุดนู่นเลยนะผมที่เรา ยาวลึกไปถึงนู่นเลย น่าจะอยู่ราวๆประมาณสัก330 กว่าๆนะครับผม ที่ดิน ด้านหน้า ตรงนี้นะผมก็จะ ติด ถนนเป็นถนนลูกรัง ซึ่งถนนตรงนี้นะผมก็จะเข้ามาจากถนนหลักเส้น 2006 นะครับผมเส้น วังตะเคียนนะครับ เข้ามาอยู่ราวๆประมาณสัก800 เมตรเท่านั้นเองนะครับผมที่ดินเราด้านหน้าก็มีไฟฟ้านะครับผมน้ำประปาก็อยู่ไม่ไกลนะผมพื้นที่ก็น่าจะอยู่ราวๆประมาณ 700-800 เมตร เช่นกันนะครับผมตรงนี้นะผมเป็นถนนคอนกรีต สุดถนนคอนกรีตมาก็เป็นที่ของเราเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ จุดตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ ตรงนี้ถนนคอนกรีตเข้ามาจากเส้นหลักนะครับผมเส้น 2006 นะครับ เส้นวังตะเคียนเข้ามาอยู่ราวๆประมาณ 800 เมตรนะครับ ที่เราก็อยู่แปลงนี้เลยนะครับ คลองตรงนี้นะผมก็เป็นโครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่งน้ำนะผมก็จะมีป้ายติดไปอยู่นะครับ เป็นคลองนางลิงนะครับผม ซึ่งก็ เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติเลยนะครับผมที่แปลงนี้ติดคลองนะฮะแปลงนี้ของเราที่นาติดคลอง แล้วก็ขนานคู่กับคลองไปเลยนะครับ ตามที่ลูกค้าได้ดูภาพมุมสูงนะครับผมก็ได้วาด รูปแปลงไว้ให้ดูแล้วนะครับ แล้วก็ด้านข้างของเรานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคลองนะครับ เป็นคลองสาธารณประโยชน์นะครับผม ไม่ใช่คลองขุดนะครับผมตรงนี้เป็นคลองธรรมชาติเลยนะครับสวยๆเลย ด้านหน้าก็จะติดถนนเป็นถนนคอนเป็นถนน ลูกรังนะครับ ถนนอยู่ราวๆประมาณสัก น่าจะประมาณสัก10 เมตรได้นะผมกว้างเหมือนกันนะครับ เพราะว่าด้านในของเรายังมีบ้านพักอาศัยอีก ผมจำไม่ได้ว่าหมู่บ้านอะไรนะครับผมเป็นหมู่บ้าน อีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับผม นะครับ ตรงนี้บริเวณหน้าแปลงเรานะครับ ก็เป็นพื้นที่นานะครับ นี่นะครับผม ตรงนี้ก็ บริเวณหน้าแปลงนะครับ ก็จะมีคลองก็จะมาถึงตรงนี้เลยนะครับผมมาถึงตรงนี้นะครับ ที่เราด้านหน้าก็คือจากจุดนี้มานะครับ จากจุดนี้มาก็จะเป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับ แต่จุดที่ผมถ่ายให้ลูกค้าชมอยู่ฝั่งนู้น ด้านหน้าตรงนี้ก็คือเป็นพื้นที่ของคลองนะครับผมแต่ว่าแนวเขตเราก็จะอยู่ แล้วเรา ถ้าเทียบก็คือ ติดกับถนนคอนกรีตนั่นเลยนะครับผมก็จะอยู่ฝั่งทางนู้นเลยนะครับ แต่ว่าตรงพื้นที่คลองมันจะกินพื้นที่ด้านหน้าเราเข้ามานะครับ ก็ เราก็สามารถใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้นะครับผมแต่ก็คือเป็นพื้นที่คลองนั่นเองนะครับ ด้านหน้าตรงนี้ก็เป็นทางสาธารณประโยชน์ที่เราเป็นโฉนดครุฑแดงนส.4จนะครับผมแปลงนี้ก็พร้อมโอนเลยนะครับ นี่นะครับผมด้านหน้าเราก็ ต้นไม้ป่าธรรมชาติสวยๆเลยนะครับผมที่แปลงนี้เป็นแหล่งธรรมชาติเลยนะครับ นู่นเลยทางนู้นก็จะไปอีกหมู่บ้านนะครับผมแต่ว่าพื้นที่ก็ยังเป็น ถนนลูกรังอยู่นะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ เป็นต้นไม้เป็นต้นป่าไม้ธรรมชาติเลยนะครับ ก็มีไฟฟ้าเข้ามาพื้น ถึงที่นะครับผมอากาศดีร่มรื่นนะครับผมเป็นธรรมชาติมากๆเลยที่แปลงนี้นะครับ พามาชม บริเวณด้านในกันนะครับ ก็คงได้เดินมา พาชม เล็กน้อยนะผมเพราะพื้นที่เราเป็นพื้นที่นา ก็อาจจะถ้าจะเดินลงไปก็น่าจะเปียกหมดนะครับผม นี่นะครับ นี่ผมก็ยืนอยู่บริเวณด้านในที่นะครับผมในแปลงพื้นที่นานะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ 3-4 ล็อกนะครับผม ถึงนู่นเลยนะครับ ประมาณ 300 กว่านะครับ จากจุดที่ผมยืนอยู่ด้านหน้าแปลงลึกเข้าไปอยู่ราวๆประมาณ 330 เมตรประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ ตรงนี้ก็ลมพัดอากาศเย็นๆเลยนะครับผม นี่นะครับผมให้ลูกค้าชม พื้นที่บรรยากาศแปลงที่จะขายกัน ก็คงประมาณนี้ที่ผมให้ลูกค้าชมนะครับ ถ้าฝั่งทางนู้นก็คงให้ลูกค้า ชมเป็นภาพมุมสูงไปละกันนะครับผม ตามแนวตามระยะที่ผมถ่ายให้ดูเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับผมที่แปลงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะผม มาดูราคากันนะครับผมที่ดินแปลงนี้ที่ดินเนื้อที่ 14 ไร่นะครับผม 14 ไร่ 3 งานกับอีก 61 ตารางวานะครับ ราคาแปลงนี้ถูกมากๆเลยอยู่ที่ไร่ละ 170,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมซึ่งราคานี้ก็ รวมโอนเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังสามารถต่อรองได้อีกนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับผมก็สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับ ที่เบอร์ 066 156 5963 แล้วก็อีกเบอร์คือ 064 นะครับ 9469789 พัฒนาครับที่ดินปราจีนบุรีนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปในแปลงต่อๆไปนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพจที่ดินปราจีนบุรีนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube IG TikTok นะครับผม แล้วก็พิจารณาซื้อขายที่ดินแปลงนี้ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ